สวัสดีครับตอมนะครับ กลับกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Atom นะครับอะตอมฮับ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นิดนึงมาถ่ายอยู่ที่สตูดิโอของผม ongwatstudio นะครับ อยู่แถวประชาชื่นเป็น home studio นะครับ ที่ถ่ายทุกอย่างนะครับ portrait สินค้าอาหาร ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่าง ถือว่าขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำคลิปมายังไม่ค่อยได้แนะนำตัวเองเลยว่าทำอะไรบ้าง คือจริงๆแล้วอ่ะช่อง Atom Hub เนี่ยเป็นช่องที่ไม่ใช่แค่รีวิวของเล่นหรือสอนแค่ถ่ายรูป ที่ผมได้ระบุไว้ใน description ช่องว่ามันเป็นช่องคนประเภท Kids Dolls นะครับ Kids Dolls เนี่ยมันหมายความว่า ผู้ใหญ่ที่ยังชอบอะไร เหมือนเด็กหรือแบบเหมือนไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักโตนะ แต่เป็นผู้ใหญ่ที่หัวใจเด็กอะไรอย่างนี้มากกว่า คือจะบอกว่าคือก่อนที่ผมจะมาเป็นพ่อบ้าน full time เนี่ย คือผมก็เป็นช่างภาพมาก่อน เป็นช่างภาพมาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว ก็เติบโตจากวงการ wedding ถ่ายงานแต่งงานนะครับ ก็ถ่าย wedding มา ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ที่เป็นช่างภาพมีชื่อเสียงหลายท่านอยู่เหมือนกัน แล้วก็พอถ่าย wedding อ่ะสักพักหนึ่งแล้ว ผมก็ย้ายเข้าไปอยู่สายสตูดิโอนะครับ ไปทำงานใน magazine ได้ถ่ายสตูดิโอเนี่ยก็เลยรู้สึกชอบการจัดแสงชอบอะไรอย่างนี้ ก็มีโอกาส ได้ทำที่เนี่ยแหละทำสตูดิโอมันเป็น มันเป็นทาวน์โฮมเก่าครับที่นี่แล้วก็ ผมก็ renovate นิดหน่อยเอาฉากเอาไฟมามาตั้ง แล้วหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสนะครับได้ทำร้านอาหาร แล้ว เริ่มถ่ายอาหารเพราะสมัยก่อนอ่ะผมไม่เคยถ่ายอาหารเลย เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ถ่ายแต่คนมาตลอดเลยไม่เคยถ่ายอาหารเลย แล้วก็ถ่ายอาหารมาอย่างเดียวเลยครับ จนไม่ได้ถ่ายคนเลยหลังๆเนี่ยช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยก็ทุกคนก็ suffer นะครับร้านอาหารเลยก็ได้ ปิดไปแม้กระทั่งร้านผมเองด้วยเอ่อก็ไม่ค่อยได้มีงานอาหารเท่าไหร่ละแล้วก็บวกกับผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยครับ เรื่องหลังนะครับ ก็เดินไม่ได้ครับ หมอนรองกระดูกแตกมา จนไปผ่าตัดนะครับ ช่วงปีนั้นช่วงโควิดรอบแรก ผมก็เลยหยุดยาวเลยจนถึงทุกวันนี้ผมผ่าตัดมาได้หลังจากนั้นประมาณสองปีนะครับ แล้วก็กลับมาทำสตูดิโอที่นี่นะครับ ongwatstudio เพิ่งได้เปิดตัวทำใหม่อะไรมาได้เดือนหนึ่งนะครับ คือผมอ่ะ มีบริการที่แบบถ้าไม่สะดวกมานะครับ ก็สามารถส่งสินค้าเข้ามาให้ผมก็ได้นะครับ แล้วผมจะ จัดการถ่ายแล้วส่งให้อะไรเงี้ยหรืออยากจะมาดูเองก็ได้นะครับ เหมือนมาถ่ายรูปที่บ้านเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์มี pantry มีอะไรเงี้ยครับ ให้นั่งพักเล่นเหมือนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรืออยากจะมาเรียนรู้เรื่องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับก็ เป็นเรื่องประวัติของผมนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ชวนไป นั่งดื่มได้นะครับ คิดละชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย ภาพก็เป็นเด็กเอ็นเฉยเลยกู ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับเป็น พ่อบ้าน full time ที่ชอบสะสม ของเล่นรีวิวของเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับมีตีกอล์ฟด้วยแต่ตีกอล์ฟเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปออกรอบสักวันหนึ่งนะครับผมไม่ได้ตีกอล์ฟเก่งอะไรหรอกแต่แค่อาจจะเป็นทิปตีกอล์ฟยังไงให้ไม่ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากใช้บริการ Ongwat Studio นะครับก็สามารถ contact หาผมได้นะครับ contact ให้ข้างล่างนะครับเป็น ไอ จี Message หรือจะเข้าไปดู Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ongwatstudio ดอท คอม นะครับเพื่อ เพื่อนๆจะได้เห็นงานผลงานที่เคยทำมา แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมรีวิวของสะสมนะครับก็เหมือนเดิมครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือ message หาผมก็ได้ว่าอยากให้รีวิวอะไรแม้กระทั่งทิปการสอนถ่ายรูปนะครับว่าชอบรูปแบบประมาณไหนเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า ทำยังไงอะไรอย่างนี้บ้าง ประมาณนี้นะครับวันนี้เหมือนเดิมครับจบรายการก็มีคำทิ้งท้ายเป็นคอนเซปต์นะครับ เวลาจะไม่หยุดเดิน ถ้าคุณใส่ออโต้แล้วเดินทุกวันขอบคุณนะครับ